สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่น่าสนใจนะ เพราะว่า ไปไหนมาไหนพอเราไปเจอคนที่รู้ว่าเราเป็นคนที่ดูลายมือได้หรือเป็นหมอดูลายมือเนี่ย คำถามแรกที่มักจะเจอเลยนะครับก็คือจะรวยไหม อันเนี้ยพอไปเจอใครๆก็มักจะถามนะครับ วันนี้ก็เลย มีหลักการพิจารณาว่าจะรวยไหมนะ มาให้เพื่อนๆลองดู ด้วยตัวเองเลยว่า มือแบบเราเนี่ยจะรวยหรือเปล่า มาดูกันนะครับ หลักการพิจารณาง่ายๆเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆจำแล้วก็นำไปลองพิจารณาดูเนาะ อันดับแรกนะครับ ดูก่อนเนินในมือตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเนินในมือนะครับ ถ้าเกิดใครมีเนินที่ สมบูรณ์นะคำว่าสมบูรณ์ก็คือเรามองลงไปรู้สึกเด่นพอดีพอดี ไม่สูงไปไม่ต่ำไปนะครับ ก็คือมีเนินพฤหัส เนินเสาร์ เนินอาทิตย์ เนินพุธ เนินอังคารสูง เนินอังคารต่ำ เนินศุกร์ แล้วก็เนินจันทร์ ในจุดเหล่านี้นะครับ เมื่อเรามีครบหมดแล้วเราก็ลองมองดูมีเนินไหนยุบมากไปไหมหรือว่าสูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดมันดูสมบูรณ์ดีรู้สึกเต็มอิ่ม อิ่มกำลังดีอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่สามารถบอกได้นะครับว่า เรา จะรวยไหม ถ้าเกิดใครมีเนินที่สมบูรณ์นะไม่มากไปไม่น้อยไปไม่ขาดตรงไหน บันไดขั้นแรกนะครับก็ถือว่ามีโอกาสมากละ ต่อไปนะครับก็คือจุดที่2ก็จะเป็นเรื่องของเส้นในมือ เส้นในมือจะต้องมีความสมบูรณ์คมชัดนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือ3เส้นหลักเนี่ยต้องมีความคมชัดก่อนไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรเข้ามา อันได้แก่เส้นชีวิตนะครับตรงนี้ เส้นสมองแล้วก็เส้นหัวใจ3เส้นนี้ถ้าเกิดใครพอมี ร่องรอยหรือว่ามีเส้นแตกเส้นเบลอมีเกาะเล็กๆบ้างอันนี้ก็จะลดทอนลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเกาะใหญ่เข้ามาสัมผัสเลยตรงนี้ มันก็จะมี เหมือนปัญหามีเรื่องต่างๆเข้ามานะส่งผลให้การผลักดันพัฒนาชีวิตเนี่ยมันน้อยลง อัตราความร่ำรวยมันจะลดลงไปตามนั้น และสุดท้ายนะครับก็คือเส้นวาสนาอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าคนรวยส่วนใหญ่นะครับเส้นวาสนาจะต้องมีความคมชัดลึกเข้มยาว ต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงมันก็จะมีแบบรวยแบบสบายกับรวยแบบลำบาก รวยแบบลำบากเนี่ยก็จะมักจะเกิดจากกลางมือนะเป็นคนที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนจึงจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่เขาจะรวยได้กว่าที่เขาจะสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องเหนื่อย ทำงานสะสมประสบการณ์ ต่อสู้นะครับอดทนมากกว่าเพื่อน แต่ใครนะครับที่มีเส้นวาสนาจากเดินจันทร์ เข้ามาในลักษณะนี้ ก็จะช่วยให้สิ่งที่ทำมันเบาลงไปมีโอกาสมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้โอกาสมากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงอาจจะได้รับในสิ่งที่มัน ไม่ได้คาดหวังไว้แต่อยู่ดีๆก็ได้มา เป็นต้นนะครับ รวมไปถึง นอกจากจะมีเส้นวาสนาที่ดีแล้วควรจะมีเส้นอิทธิพลนะครับที่มาส่งเสริมให้เส้นวาสนาดีขึ้นอันได้แก่เส้นอาทิตย์นะครับ แล้วก็เส้นพุธ เนี่ยถ้าเรามีเส้นในมือครบตามนี้ครับมีเนินที่ดีและมีเส้นในมือครบตามนี้นะสมบูรณ์ไม่มีเกาะไม่มีเครื่องหมายเสียหายหายเข้ามา ก็จะทำให้เรามีโอกาสรวยมากนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้รู้รายละเอียดแล้วนะหลักในการพิจารณาก็ง่ายๆเลย มีเนินดี ให้ไป3คะแนนนะสมมุตินะครับ เรื่องของเนินเนี่ยให้ไป3แต้มก่อน เส้นชีวิต ให้ไปอีก3แต้มนะ สมองอีก3แต้ม ใจอีก3แต้ม แล้วก็มี วาสนานะครับอีก3แต้ม3 6 9 12 15แล้วก็มีเส้นอาทิตย์กับพุธ เฉลี่ยใส่กันอีก5แต้ม ถ้าใครมีสกอร์20นะครับ สกอร์20เต็มเนี่ยยังไงยังไงมันก็รวยนะ ซึ่งในการแบ่งนะ ในการแบ่งจะให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยเราต้องลองดูเองนะครับถ้าเนินเราดีเนินเราเต็ม ทุกเนินก็อาจจะได้เต็ม3ถ้าเกิดอาจจะมียุบบ้างหรือสูงไปบ้างก็อาจจะเหลือ2เหลือ1อันนี้เราก็ลองให้ดูนะครับ แล้วไปดูเส้นชีวิตถ้ามัน สวยนะไม่มีเกาะไม่มีอะไรมาเลยก็ให้เต็ม3แต่ถ้าเกิด เส้นสั้นไปบ้างมีเกาะบ้างมีเส้นมาตัดเยอะๆบ้างก็ค่อยๆลดลงไปนะครับ เส้นสมองก็เช่นกันถ้าเกิดใครมีเส้นสมองสวยยาวคมชัดลึกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตอนปลายเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนพู่กันตวัดนะครับเรียวแหลมในลักษณะนั้นอ่ะจะเป็นคนที่ฉลาดเฉียบคม อันนี้ก็จะให้3เต็มไปแต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องหมายไม่ดีหรือว่ามี เส้นมาตัดเยอะๆพวกนี้มีเกาะเกิดขึ้นเยอะๆก็ต้องลดคะแนนลงไปนะครับ เส้นใจก็เช่นกันเส้นวาสนาก็เช่นกันแล้วก็เส้นอาทิตย์กับเส้นพุธด้วยนะครับ ถ้าเราลองมาดูแล้วนะใครได้สัก15เนี่ย เฉลี่ยนะ15ใครได้สัก15คะแนนเต็ม20เนี่ย ก็ถือว่ารวยแล้วนะครับ รวยไม่ลำบากแล้ว ถ้าใครได้สัก10ก็อยู่ในสังคมนี้ได้แบบสบายๆถ้าใครเหลือสัก5เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยละ ชีวิตนี้จะต้องลำบากละ อันนี้ก็คือการลองดูลายมือด้วยตัวเองง่ายๆนะครับเพื่อเป็นหลักในการพิจารณาลองดูแบบนี้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆว่าเราพอจะรวยไหมรวยมากรวยน้อยแค่ไหนก็ตามสกอร์ที่ให้ไปเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยความมั่งมีที่ใครๆก็สนใจนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าใครมีปัญหาอยากรู้นะครับสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของลายมือก็อย่าลืมมา พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวถ้าผมเจอคำถามที่น่าสนใจหรือว่า มันดูแล้วดูดีน่าจะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้เนี่ยผมก็จะมาตอบคำถามนะครับหรืออาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เพื่อให้ความรู้ แล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก ช่องทางเพจนะครับ Nurse and Navy ไว้หน่อยเพราะว่าเราจะมีการไลฟ์อยู่ตลอดเรื่อยๆเสมอๆนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรอยากพูดคุยอยากระบายนะสามารถพูดคุยกันได้เลยทางช่องทาง นี้นะครับโดยที่ วันไหนที่เราจะไลฟ์เนี่ยเราจะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ